การรักษาศีลก็คือการทำจิตใจให้ผ่องใส ทำดีและละเว้นความชั่ว อานิสงส์ของการทำบุญนี้ก็จะทำให้ท่านประสบกับความสำเร็จในชีวิตค่ะ สำหรับช่วงนี้ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกเช่นเคยนะคะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร ญาติโยมที่รักทุกคน ดังนั้นอาตมาภาพ พระครูวิโรจน์ธรรมานุกูล เจ้าอาวาสวัดกะทิง ตำบลพลวงอำเภอเขาคิชฌกูฏจันทบุรี วันนี้เป็นการบอกข่าวกับท่านทั้งหลายได้ มา กราบสรีระหลวงพ่อเขียนขันธโร ที่ท่านได้ละสังขารไปแล้วประมาณสองปีกว่าๆดังนั้น หลวงพ่อเขียน ท่านเป็นบุคคลสำคัญในในท้องถิ่นนะถึงเป็นพระในท้องถิ่นในชุมชนในชนบท ที่ได้ เป็นประธานจัดงานนมัสการรอยพุทธบาทเขาคิชฌกูฏจันทบุรีเวลา สี่สิบ ปีที่ผ่านมา เพราะงั้นหลวงพ่อเขียนจึงชื่อว่าเป็นพระตัวอย่าง เป็นพระให้ประโยชน์เป็นพระสร้างสรรค์สังคม เป็นพระดูแลสังคม เพราะงั้นใน การที่หลวงพ่อเขียนท่านคุณให้คุณค่ากับทางสังคมเป็นเวลายาวนาน ดังนั้น ทางวัดกะทิงหรือชาวบ้านวัดกะทิงเห็นพ้องต้องกันว่า เพื่อจะสร้าง สถานที่เก็บศพของหลวงพ่อชื่อ เป็นเรือสำเภาใหญ่ เพื่อจะเป็น เทิดทูนความดีบูชาความดียกย่องความดีเพราะหลวงพ่อท่านเป็นพระบุราจารย์ เป็นบุคคลสำคัญ คือใครจะไปไหนมาไหนก็ตามแต่ถ้ามาเข้าเขตจันทบุรีก็ต้องนึกถึงวัดกะทิง เราจะได้กราบศพหลวงพ่อเขียนขอพร และจะได้เห็นภูเขาคิชฌกูฏเป็นที่เป้าหมายอันสูงสุดที่เราทุกปีจะต้องขึ้นมานมัสการรอยพุทธบาท ให้กูฏแห่งนี้เป็นประจำทุกปีในช่วงเดือนสามเดือนสี่ของทุกปีเพราะงั้น ญาติโยมทุกคน ที่มีความรักหรือมีความเคารพ กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเขียนการที่หลวงพ่อเขียนได้จากไปในฐานะเราซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์แสดงถึงความกตัญญูความผูกพันความรักใคร่ความห่วงใย และก็ความที่จะบูชาคนดีให้อยู่ปรากฏกับเราตลอดไป เพราะงั้นเราทุกคนพยายามที่จะ ทำผลงานหรือจะสร้างผลงานเพื่อบูชาหลวงพ่อเขียนเพื่อไม่ให้ทุกคนลืมหลวงพ่อเขียน อยากทุกคนจำหลวงพ่อเขียนไว้ในใจอยู่เสมอเพราะงั้นญาติโยมที่อยู่ในต่างจังหวัดก็ดีอยู่ในเขต กรุงเทพก็ดีปริมณฑลก็ดีนะได้เด็กข่าวได้สื่อสารได้รับรู้ แล้วก็ร่วมกันให้มณฑปหลังนี้เสร็จสิ้นไปด้วยดีแล้วก็เป็นที่เก็บสรีระหลวงพ่อเขียนซึ่งเป็นเรือสำเภาใหญ่ๆ เพราะเหตุที่ว่าเป็นเรือสำเภา เพราะว่าหลวงพ่อเขียนนั้นเป็นพระเป็นผู้ให้เป็นผู้ดำเนินชีวิตเป็นผู้บริหารจัดการที่ดีใครทุกคนมาพึ่งไปบุญหลวงพ่อเขียนเป็นประจำเพราะงั้นในฐานะเราซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์ ต้องแสดงถึงความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์เป็นสำคัญสำคัญมาก เพราะงั้นหลวงพ่อพระครูธรรมธรคุณหลวงพ่อเขียนขันธโรนั้นถือว่าเป็นพระตัวอย่างเป็นพระบุรพาจารย์ ดังนั้นเราทุกคนแสดงถึงความกตัญญู ทำสถานที่บูชาก็ดีเครื่องไม้ธูปเทียนก็ดีหรือจะ จัดกิจกรรมอื่นก็ดีเพื่อ บูชาความดีหลวงพ่อเขียนให้ปรากฏต่อไปในในสังคมใบนี้ ดังนั้นเห็นได้ว่า หลวงพ่อเขียนถือว่าเป็นบุคคลสำคัญแล้วก็ทำให้ชื่อเสียงของอำเภอเขาคิชฌกูฏนั้นยิ่งใหญ่ไพศาลชั่วกาลนาน ดังนั้น การที่ การสร้างมณฑปเก็บศพ สรีระหลวงพ่อเขียนนั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะทุกคน ยังมีหลวงพ่อเขียนอยู่ในใจ เพราะงั้นโอกาสที่ท่านทั้งหลายจะร่วมแรงร่วมใจหรือมีโอกาสที่จะทำบุญสุนทานประการใดก็ยังนึกถึงหลวงพ่อเขียนอยู่เป็นประจำขอให้ท่านทั้งหลายจงมีสุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรง ความทุกข์อย่าได้ความไข้อย่ามีหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย เสนียดจันไรหายไปทันทีก็มีโชคมีลาภมีวาสนาบารมีทำกิจกรรมใดๆขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จตามความประสงค์ทุกประการ ดังนั้นสุดท้ายขอวิงวอนว่า ขอให้ท่านทั้งหลายจงหมั่นสมาทานศีลห้าก่อนนอนสวดมนต์ก่อนนอนนั่งสมาธิก่อนนอนแผ่เมตตาก่อนนอนให้สัตว์ทั้งหลายได้รับบุญจากเราแล้วเขาพ้นจากทุกข์ พ้นจากทุกข์แล้วเขาจะมีความสุข ดังนั้นเมื่อเราท่านทั้งหลายประพฤติดีปฏิบัติชอบตามสมควรแก่สมัยแล้วจงเป็นบุคคลผู้เจริญด้วย จตุรพิธพรชัยสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกประการทุกท่านเทอญขอเจริญพร
เจริญพร ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ประกาศชมรายการ อยู่ในขณะนี้ ท่านสาธุชนทั้งหลายในช่วงนี้ท่านอาจจะอยู่เสมอ ในสื่อต่างๆ ก็คือการปองดอง แล้วก็สมานฉันท์ คืนความสุขให้กับประชาชน การปองดองเกิดความสมานฉันท์จะเกิดขึ้นได้นั้น ก็ต้องมีคุณธรรมในทางพุทธศาสนาเนี่ยเข้าไปเสริมให้ แล้วก็นโยบายของท่านผู้สมเด็จ พระมหาราชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จสังฆราช แห่งวัดปากน้ำภาษีเจริญ แล้วก็มันเน้นถึงหมู่บ้าน รักษาศีลห้า หมู่บ้านรักษาศีลห้า ก็ถือว่าเป็นขั้นพื้นฐาน ของผู้เป็น มนุษย์หรือว่าผู้เป็นคน คนที่ถ้าทุกท่านทุกคนเนี่ยถ้ามีศีลห้า รักษากาย ได้แล้วเนี่ยก็จะมีความรักษากายรักษาวาจาได้แล้วเนี่ย ก็จะเป็นปกปกติด้วยกายปกติด้วยวาจา เพราะอะไร ก็คือการปกติด้วยกายก็คือการไม่ เบียดเบียนทำร้ายสัตว์ การไม่คิดขโมยของผู้อื่น แล้วการไม่ ผิดประเวณี การไม่ดื่มสุราเมรัย นี่ก็รักษากายเราได้ ส่วนรักษาวาจาก็คือสิ่งข้อที่สี่ก็คือการไม่พูดเท็จพูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบและพูดเพ้อเจ้อ อันนี้ก็รักษาวาจาได้ เพราะฉะนั้นจะเกิดให้ความปรองดองสมานฉันท์ ได้อย่างดีเนี่ย ง่ายๆท่าน รักษาศีลห้าไว้ ถ้ารักษาศีลห้าไว้ได้แล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่าง จะเกิดความร่มเย็นเป็นสุข จะเกิดความปรองดองเกิดความสมานฉันท์ได้อย่างดีเลย เพราะว่า เป็นพื้นฐาน เป็นคุณธรรมขั้นพื้นฐานแต่ขั้นพื้นฐานเนี่ยสามารถส่งให้ เกิดความสุขได้ ดังอานิสงส์ที่ว่าสีเลนะสุขติงยันติ ผู้มีศีลจะนำความสุขมาให้ สีเลนะโภคสัมปทา ผู้มีศีลจะอุดมสมบูรณ์ด้วยโภคสมบัติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย บุคคลจะล่วงทุกข์ได้ถึงขั้นพระนิพพานก็ต้องมีศีลเป็นขั้นพื้นฐาน เพราะนั้นการมีศีลเนี่ยท่านทั้งหลาย ไม่ติดคุกติดตาราง คนที่ติดคุกติดตารางนะเพราะผิดศีล ไปข้อหนึ่งคือฆ่ากันเบียดเบียนกัน ข้อสองลักลักทรัพย์ข้อสามผิดในกามข้อสี่พูดคำหยาพูดเพ้อเจ้อหรือพูดส่อเสียด หรือพูดเท็จใส่ร้ายป้ายสีกัน แล้วก็ห้าก็ดื่มสุราเมรัยทำให้เกิดมึนเมาขาดสติสัมปชัญญะ ก็สามารถทำอะไรสิ่งร้ายสิ่งไรอย่างที่เลวร้าย ได้เลยเพราะขาดสตินั่นเอง ท่านผู้หวังความเจริญเกิดความร่มเย็นเป็นสุขกับชีวิตนั่นนะ ต้องรักษาศีลห้า เพราะนั้นเริ่มต้นท่านเริ่มต้นเลย เริ่มต้นแต่ในครอบครัว ถ้าต้องการให้ครอบครัวมีความสุข สามี ภรรยา สมาทานศีลห้า สามีภรรยา ปฏิบัติศีลห้าบริสุทธิ์แล้วเนี่ย ครอบครัวก็จะเป็นสุข บอกลูกสอนหลานต่อไป รักษาศีลห้า ก็จะมีความสุข จะไม่มีเวรมีภัยไม่มีกรรมต่อกันและกันเลยขอเจริญพร
ก่อนจากกันไปเราขออัญเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นหลักในการดำรงชีวิตของคนไทยทุกคนค่ะโบราณวัตถุศิลปะวัตถุและโบราณสถานทั้งหลายเป็นของมีคุณค่าและจำเป็นแก่การศึกษาค้นคว้าในทางประวัติศาสตร์ศิลปะโบราณคดี เป็นการแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของชาติไทยที่มีมาแต่อดีต ควรสงวนรักษาให้คงทนถาวรเป็นสมบัติส่วนรวมของชาติไว้ตลอดกาล กลับมาติดตามรายการเก้าคู่บุญได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลา หกนาฬิกาถึง หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ